ครับผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ นี่ครับวันนี้ลุงเด่นมีเมนูมานำเสนอนะครับ เนื้อเสือร้องไห้นะครับ เสือร้องไห้ ครับเป็นส่วนของเสือร้องไห้นะครับลุงเด่นจะมาทำเป็นเมนูก้อยนะครับน้ำตกกันนั่นเลยครับน้ำตกเนาะ น้ำตกเสือร้องไห้ครับ ครับแล้วก็ นี่ก็คือ ตับวัวครับ ตับวัวก่อนมาย่าง จิ้มน้ำจิ้มนี่นะครับตับวัวแช่แข็งมาครับอันนี้ได้มาจากแมคโครนะครับ เสือร้องไห้ที่จริงผมอยากจะเอามาก้อยกินแต่เขาว่ามันอาจจะเหนียว เนาะก็เลยว่าเอามาทำเป็นน้ำตกด้วยกันครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับเดี๋ยวนั่นเลยแจ๊กว่านั่นเลย
ฮะ
แจ๊บ่มันใหญ่ไปก่อน
แก
เขาไปว่า สไลด์ขึ้นบางกว่านี้วะ
ย่าง ฮะ
หรือว่าแบบนี้สุกก่อน
จังหวะเดี๋ยวเบิ่งก่อน
คุณอยากเบิ่ง นะคุณเห็นแต่
แข็งกว่านั้นกัน
พ่อแม่
หนาไปก่อนครับสุกก่อนหรือว่าเดี๋ยวเขาพักไว้สัก10
มันสิ
นาทีก็ได้แต่ว่าหมายถึงว่ามันหนาไปก่อนตอนปิ้งจะสุกก่อน
มัน จะเป็นนั่นอยู่เพราะว่าเป็นมันแข็งมันว่าเป็นเนื้อ
อันก็รอแป๊บหนึ่งเนาะ
มันสิบ่อมยามสุกมันกลัวสิแทรกน้ำแข็งไปมัน
แก้ม มันแตก
ครับครับแต่ว่าไอ้ตอนซื้อมาเขาแบบ ไม่ได้ฟีดมาแบบนี้นะแต่ผมมาซื้อมาผมมีเวลากินผมก็เลยไปฟีดไว้
อืม
มันแตก
เดี๋ยวรอไปล้างนะครับ
คุณนาย
อันนี้
อืม เอานี่ก็ได้นี่ นี่เลย
เสือร้องไห้ เคยซื้อในตลาดบ้านเฮามากินมันเหนียวจน
มันเนื้อ
เอาทิ้งเลย
อันนี้มันโคขุนเนาะ
นี่โคขุนนะฮะในห้างเนาะนี่ครับ
อันนี้
เดี๋ยวซอยบางๆใส่พริกป่นมะนาวข้าวคั่วแล้วก็ พริกป่นมะนาวข้าวคั่วนะครับ
มันแตก
ครับนี่ครับ ก็ นั่นเรียกว่ามักก็มักสักมักเกลือสักหน่อยก็หรือว่าบ่มักก็ได้
บ่มักก็บ่เป็นหยังเพราะว่า
บ่มักเนาะเพราะเดี๋ยวเขาได้ปรุงอยู่แล้วเนาะ
เราจะปรุงอยู่แล้วอ๋อให้ปรุง
ส่วนนี้มันจะมีเนื้อแทรกมันครับย่างไฟอ่อนๆนะแล้วก็เอามาย่างให้สุกเกินเนาะพอน้ำตก
เอาน้ำตก
ครับแล้วก็มาปรุงเป็น น้ำตก เสือร้องไห้นะครับหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามครับ ครับย่างไฟต้องไฟอ่อนๆเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ <coughs> ผมมีตับวัวนี่เห็นชิ้นหนึ่งแข็งเป๊กเหมือนกัน นะครับ ย่างไฟอ่อนๆกับทำน้ำจิ้มแจ่วนะ แข็ง มันบ่ได้ตั้งใจว่าจะเอามากินกันเลยมันได้ละลายไปก่อน ครับตับวัว เมนูย่างๆครับ แข็งๆแล้วก็หั่นบางๆเนาะแล้วก็มักกับซอสนะครับซอสซีอิ๊วหน่อยหนึ่งครับก็ รอให้มันอ่อนแป๊บหนึ่งก็เอาไปย่างเลยครับเดี๋ยวไปดูเนื้อเสือร้องไห้ครับ ครับนี่ครับย่างมาแป๊บหนึ่งนะครับก็น่าจะใกล้จะได้นั่นเลยเนาะบ่เอาสุกเกินนะเนี่ยครับ
บ่ต้องสุกเกินต้องมันเนี่ยมันอมมันอมมันอมความร้อนอมนั่นแหละ
เนี่ย พอดีแล้วมั้ง ครับพอแล้วบ่อัน
เอาสุกๆให้แม่จักตอนนะ
ครับ เอาไปซอยนะครับนี่กำเป็นตอนไป นี่ครับซอยบางๆเนาะ
กำลังตกน้ำกำลังเยิ้มพอดี
ครับ
มันก็กลายน้ำตกไปแล้ว
ต้องว่าน้ำตกมือประมาณนี้เนาะคือประมาณว่า
อมคล้ายๆบาร์บีคิวคือว่าเนื้อสเต็กนี่มันต้องอม นั่นแหละ
ครับ ไอ้ตรงนี้ยังมีแบบอมเลือดนิดๆนะครับ เนื้อน้ำตก ส่วนของเสือร้องไห้นะครับ ก็ เดี๋ยวนาเลซอยแป๊บหนึ่ง ครับเนื้อโคขุนต้องเดินจิ้มพวกกำเก็บโอ้โห หอมมากเลยหอมโคขุนครับมีจิ้มส้มตัวนะครับ ครับ เดี๋ยวไปดูตับย่างเขาดีกว่าครับ ครับ ซอยแล้วลักษณะมันก็ประมาณนี้ครับหอมมากเลยมันเป็นเนื้อโคขุน ครับแล้วก็ นี่เลยกำลังซอย ต้นหอม หอมแดง ผักไผ่ผักแพรวนะครับกินครับ ถ้าเป็นเมนูสูตรนี้เป็นทางสูตรอีสานหน่อยก็กินกับโหระพา สะระแหน่หอมด่วนนะครับจะอร่อย ครับ ครับแล้วก็มาดูเนื้อย่างเขาครับ กำลังฉ่ำเลยนี่ตับวัวตับงัวครับ หั่นชิ้นมักซอสเรียบร้อย ครับ กับแกล้ม ก็ได้กับข้าวก็ดีวันนี้เรียนกินกับข้าวอย่างเดียวนะครับวันนี้รู้สึก ขันเนื้อขันตัวแล้วพรุ่งนี้เจ้าจะเดินทางไกลครับก็เลย เน้นเข้านะวันนี้นะ เน้นเข้า <laughs> เน้นเข้าอย่างเดียวครับ เดี๋ยวเรา ซอยจิ้มอะไรกันนี่ต้องวันน้ำตกเนี่ยตับไปเนาะ เดี๋ยวเราเลยซอยกำละ
ครับไปเอาเดี๋ยว
ซอยเนาะ จิ้มเขาเนาะ
เชือดดู ผมใน
เอาตีนใหญ่ๆแล้วของผมมันเอาพูดเลยนั่นแหละ โถ ชิมมานะครับ จะชิมนะครับ ชิมนี่กัน
ให้ปวดจังหน่อยก็
ชิมดูหน่อย ตับย่าง
แม่นอยู่มันทรมานก็อยากไปก็นั้นปวดอยากไปรวดแต่เศร้าปวดแล้วโอ้ย เศร้าเหรอตัวนี้บ่อยากคือบ่คิดพ่อ
กิน กิน นี่ก่อน ครับมาถึงเวลาปรุง
เอาแล้วนั่นเลยเกลือผงชูรสใส่เลย พริก
เกลือเป็นรักเนาะ
เกลือเป็นหลัก
แต่เวลาไปกินร้านอาหารเขาจะใส่ น้ำปลาเนาะ
น้ำปลามันง่ายมันเข้ากันง่ายอันนี้เกลือก็จะไล่
หอมเนื้อโคขุนเนื้อตัวนี้เหรอ
เกลือแล้ว1 ช้อนชา
ผงชูรสใส่ไปเลย ใส่อีก ใส่หลายแสบหลาย
พริกใส่ไปเลยเพราะว่ามัน
พริกป่นเนาะ
บ่ได้คายเครื่องอยู่แล้ว พวกพริกป่น เอาประมาณกลางๆก่อน แค่กลางๆนี่
โอ้เผ็ดเด้อเผ็ด
นะ
พริกข้าวต้นนี่เผ็ด
เอาคน สักหน่อย
กินน้ำไหลปากโค้งน้ำนั่นก็
ช่วงนี้ <coughs> ระวังยุงจะดี
ข้าวคั่ว ใส่
ยุงสายพันธุ์ใหม่
โรยเลยพอประมาณ อันนี้ข้าวคั่วนี่บ่ถือว่าขาวจั่งซี้นี่บ่ถึงนะนี่
ขัวมันต้องขัวใหม่ๆเหลืองๆ
ต้องให้เหลืองๆ ต้องให้ออก เกือบจะสีเป็นสีน้ำตาลเลย คนอีสานนี่ต้องใส่ข้าวคั่ว
160กว่าบาทอ่ะนะไอจานเนี่ยมันเป็นเนื้อโคขุนไง หอมขนาดซอยกินแบบบางๆก็อร่อยมากเลยหอมเลย
เฮ็ดกาดเฮ็ดผ่าน
เขานั่น
สิเฮ็ดมือต่อมือเลยหลังจากนั้นน่ะ
ถ้าเขาคั่วหอมมันก็ล่ำมันแล้ว
ถ้าสูตรขมนี่ต้องใส่น้ำเพลี้ยเขาว่านี่ต้องมีน้ำเพลี้ย
ออกซุปแบบนี้แต่สูตรขมก็มีไง
น้ำตกนี่มี
มีสูตรขมตัว
ขม ต้องมีน้ำเพี้ยน้ำเพี้ยน้ำเพี้ยอู้น้ำเพี้ยนี่
เดี๋ยวถ้าใส่มะนาวเราใส่ขมแล้วก็
มันก็แล้วแต่คนชอบ
ได้ แล้วแต่ชอบ
ไหนเธอมัน
เพ
แต่ว่ามันเขาตัด
แซ่บคือกันนั่นล่ะ
ราะมันมีดีอยู่ในตู้เย็นนะเดี๋ยวจะลองดู
แซ่บคือกัน
จากใส่เกลือแล้วใส่น้ำปลาได้
มันก็จะขมๆเปรี้ยวๆ
น้ำปลา
โอ
หน่อยจริง้
ว่านี่มันสิบ่
พอดีแล้ว กบกับมันก็พอดีเลย
พอดีละพอดี
เดี๋ยวขอชิมก่อน
เดี๋ยวใส่มะนาวเข้าไปกับพอดีมันจะหอม
หน้าบวมลงไปมันพอดีเลย
ฝามันนี่ติดแบบนี้ก็นึกว่าจะซีจวกๆ
ฝานงูเนี่ย รวมงูเลยเนาะ
นี่นะ
แต่น้ำเน่าลงพอดีเลยเน่าสองคน
ครับน้ำปลามันเพราะมันเป็นน้ำปลาอย่างดีไม่
แค่นี้ น้ำปลาอย่างดี
มันบะเค็ม
ยิ่งใส่ยิ่งหวาน
ยิ่งใส่ยิ่งหวาน
เดี๋ยว
ลำนี้
ใส่พริก เพิ่มพริกไปหน่อยหนึ่ง
สำหรับผมเพิ่มพริก หลังจากใส่แล้วเมื่อไร ใส่
มะนาวมันใส่เดี๋ยว
บีบมะนาวให้ก้อนนึงใส่ผัก ใส่ผัก ไม่ได้จบหรอก
น้ำตกน้ำตกน้ำตกมะนาวตกแล้วนี่ เยิ้ม
ข้าวคั่วมะนาวน้ำปลาพริกเจอกัน
หอม
ใส่มะนาวไปหนึ่งแกนเนาะ
แต่ว่าเป็นไข
ไม่ถึง
แล้ว
มัน
ก็นังแกน
ก็ตาม
ขนาดเลยในงัวตัวนี้
คั่วขุนคั่วขุนมันต้องยังซีอยู่แล้วคั่วขุน
โอ้คุณ
จากนั้นก็ คนเลย
กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะเดี๋ยวนี้วันนี้จะกินข้าวอย่างเดียวครับ มีมกหน่อไม้แล้วก็จิ้นส้มหมูนะครับ แล้วก็ตับย่างเนาะ ปลาต้องหอม หอมมะนาว
หอมมะนาว
ครับถึงเวลาชิมดูแล้วครับ
เดี๋ยวค่อยโรยสะระแหน่
พอดีอร่อยแล้ว อร่อย ก็หมูพาครับ อร่อย แล้วก็ก่อนจะเทสต้องใส่นี่ด้วย สะระแหน่ครับ เดี๋ยวถึงเวลาชิมเลยครับ ครับซอยตับกินด้วย วันนี้โรงเรียนจดเขาแล้ววันนี้นะ
นี่ท่านเนี่ยนะเนื้อตัวนี้
พอละ
ฮะ
ใครชอบซุปๆกับย่างแบบแห้งๆนี่ก็ เนี่ยอีกรสชาติหนึ่งห้อนเลย ห้อนมือ
มีน้ำจิ้มเนาะ บ่ได้เฮ็ดน้ำจิ้มนั่นไว้ ตัว
กินกับข้าวเลยวันนี้มันมีแห้งแง่วันนี้นะ <laughs> จริงๆพี่ปนกับมีตรงนี้มะนาวมีตรงนี้กับน้ำปลาใส่กันได้แล้วนะ
คนกับ มะนาวกับหยังกับบีบเท่านั้นตัว ลงขึ้นรสหอมกับนี่เหรอ
ตัวนี้
คนซอยกับห้อนมือ
สดๆ
ครับเดี๋ยวนั่งกินเลยครับ ครับ ถึงเวลาจิ้ม นี่ยายเป็นมีมกหน่อไม้ด้วยป่ะครับ มกหน่อไม้แล้วก็ ใส่ย่างตับย่างก้อย บ้านเฮากินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่ก็ต้องอุ่นมันนะครับ อุ่นใหม่ๆครับกินได้เลย
เอาถ้วย ถ้วยน้อยมาสักถ้วยเลยถ้วยน้อยเฮ็ดน้ำจิ้ม
ดูนะจิ้มเอา
เฮ็ดถึงบ่
ดูละชิมดู กินข้าวอย่างเดียว เดี๋ยวนั่งอย่างนี้ก่อนนะ อึ๊บอ่ะ เดี๋ยวเวลากินเนี่ยเนื้อ
ค่อยๆเป็นยังไงบ่มัน
แล้วข้าวเหนียว
จืด
คุณลุงบอกเอาคุณลุงออกมา
กำลังลงมือพอดีเลย
ๆมันบ่ถึงเลยนี่แหม
โทรศัพท์เพิ่นก็บ่น่าสามารถติดต่อได้
มันเป็นหยังล่ะ
ของมือจักแล้ว
เอ้าคือบ่ได้มันอยู่ในอัน
เอาพริกเป็นอย่างนะว่าเอาพริกเป็นกิน
มองคืนบ่เคยมีสัญญาณ
มันอยู่ในรถพุ่นที่ใด
เข้มบ่อยู่เนาะ
เอาแล้วครับ
ความเข้มข้นบ่มี
เค็มเค็ม
ทำอยู่
หอมเปรย์ซุมมันนี่มันคนละพันธุ์กับบ้านเฮาปลูกเด้
บ่เอิ้นพี่อ้ายไม่กินข้าวแน่
ออกจางๆมันขาดที่เนี่ยขาดเผ็ดหน่อยนึง
นี่
ขาดเผ็ดหน่อย
แห้งแซ่บ
งั้นบ่นี่ก็
โอ้
มันงามเด้มันปลูกไว้เต็มเลย
อยู่ไสมีแนวบ่มันเป็น
โอ้ยมี
มันคนละพันธุ์กับบ้านเฮาบ่เด้มันต้องเป็นคนละพันธุ์อยู่เด้เลยว่ามันคือบ้านเฮาเด้
แต่ว่าอยู่ดอกแต่ว่าคันว่าแต่น้ำเฮือมหม่องใดหม่องน้ำถือว่าถึงกับเฮือมกับหยังนี่ มันงาม
ปลูก
คนมาขึ้นมานั่ง
มันซื้อมากินจังซี่ล่ะแล้วก็เอาปลูกใส่กระถางไว้ก็นั่นแห้งคัก ไม่ใช่อันที่คือแกงเกงซื้อมาจังซี่ล่ะ แล้วเฮาก็ปาดแต่ละไปปลูกมันก็อวบก็งามจังซี่
แม่นยุงกันน่ะกำแพงน่ะ
แม่นแม่นหมดล่ะซุมื้อนี่มันจึงเป็นยุ่งยุ่งยุ่งล่ะ
นุ่งมันแน่เลย
แม่งแม่งยุ่งล่ะ
แม่งแถว
ไปห้องลงกินข้าวอ่ะ
พ่อลุงเพิ่นเจียนหมกอ๋อหมกปลา
มีเมนู
อ๋อปลา
หรือว่าจะแบ่งแค่ไป
บ่แม่งละเดี๋ยวกัน
ไม่ครับนะครับ
เอิ้นเพิ่นกินได้
มันบ่มีกินน้ำมัน
กินน้ำหมู่
อืม
โทรศัพท์เพิ่น แต่ไอ้เขาฟังของมึงอยู่ไส บอกเพิ่นเอาอันนี้มา
นี่เด้อนี่น้ำจิ้มตับแบบ
อ๋อ น้ำจิ้มผงอ่ะ
ดีแท้เลย
เออเดี๋ยวสั่นตัวเดี๋ยวเบิ่ง
น้ำจิ้มเจียวใส่ดี
เขียวเหงาๆ
ใส่ขวดโคกน้อยไว้บักลาพ่อ เปิด นิ่มกินเลยยากเนี่ย พุ่น
มกน้ำมันแซ่บเลย
ไปซื้อเย็นพ่อ
มกไปเท่นจ้ะ
เฮ็ดจั่งใด
ตับย่างแล้วก็เป็นน้ำตก
0บ่เฮ็ดบ่ได้063
มันต้องมีอะไร เพี้ยแหมเพี้ยอูแล้วก็เนี่ยน่ะใส่บักอันนั้นไว้มันจังเป็น
นะ
ต้องเอาเพี้ยนำกับน้ำตก
0637211มีเบอร์เพิ่นอยู่ติ063
น้ำตก หอมเนื้อดิ
แต่ว่าเนื้อมันหอมอยู่แล้ว
721
เนาะ พูดถึงย่างกินกับน้ำจิ้มกับสุดยอดเลย
5898
นี่มันเอามานั่งเถอะ
มา
เอาอันนี้
ไม่กิน
มาเข้ามา
กันก่อนใส่
ก็ชิมกันเนี่ย จิ้มน้ำจิ้มขมนั่นเอง
ผมจะ <laughs> ผมเอาหรอก
อืม ไม่ผมไม่ทาน
ขึ้นมาสั่น
ดีแต่ไง
มันแซ่บ
มันคนละอย่างแล้วเนี่ย
ขมหวาน
ขมหวาน
ขมแล้วก็หวานเนี่ยกันบ่นี่กันบ่นี่ก็จิ้มตัวนี้ก็ไว้นี่ก็ได้ เพิ่มตะลุดตัวนี้
แล้วก็นั่งต่ำมันยังเปาะๆอย่างนี้มากก็ได้ให้มันย่างเข้าในครัว
จิ้มตัวนี้ ต้มตัวนี้เพิ่ม
ติดต่อบ่ได้
ยอดมาละขี้นกอ่ะขมกัน
มาโลนึงมันบ่มีอันไอ้นั่นบ่ได้ซื้อไอ้นั่นมาไว้ ซื้อหนังหั่น
แซ่บอยู่
ได้เรื่อง
ต้องผสมหนังหั่นมันจังได้
โทรศัพท์รุ่นใหม่ บ่คืออันแต่กี้อันพวกอันเก่าอันว่าจะโทรได้รับกว่านี้เด้ <laughs> อันมื้อนี้บ่ได้เรื่อง
เอามอเตอร์ไซค์ไปกันครับ มอเตอร์ไซค์จะทันอ่ะ ห้ามใช้รถเครื่องมาตัวเลย
ได้ก็ได้ เป็นงามจักอัน โอ้เด้
เอาแล้วได้หาใส่
รถอะไรกับเมียแล้วครับ
อันเดียวกัน
อันโมบายอันนี้มันหยัง
อันเดียวกัน ระบบเดียวกันเด้
มาก่อน
ก็บ่ได้เด่นมาหยังเนี่ย
ครับ
โอ้ยบักฮีโร่นี่เสียแปดเที่ยเนาะได้คืนมาหมดซุเที่ยแหม
เดี๋ยวน้ำจิ้ม
แต่ว่าเป็นนั่นเฮ็ดหยังน่ะที่เสียวเกียงเก่ามันนั่นโลด
น้ำจิ้ม
เสียอยู่บุญบั้งไฟวันมาตึงมันนำเอาโทรไป <laughs> บ่มี
เขาไปไม่ใช่เอามันก็ มันหายกับมีคนเก็บมือเนาะฮีโร่
เสียอยู่อั่นเดือนอยู่นี่
ขมขม ขมหวานขมหวานเนาะ
ดีแท้ดีแท้ เขาก็เหนียวแท้มื้อนี้
จิ้มบ่
สาม
นึ่งหน่อไม้ยายนึ่งใส่อย่างนี้หมูอะนึ่งหมูได้นี่กะ
หกหก
หมก
มก
ห่อหมก
ไม่ใช่หมู
เข้าใหญ่ๆเลย รุ่นเดินจะไปเอาหลวงพระบางพวกนี้เมื่อกี้มีคนมาหาว่าอยู่หลวงพระบางว่าถ้าไปเอาหลวงพระบางก็ ไปหาในมันมีที่พักไม่อย่างนี้
เป็นพิสดารเมนูเล่า
ขึ้นรถจาก เชียงของเลยครับ สะพานมิตรภาพตีเชียงของแล้วก็ ไปถึงหลวงพระบางเลย ค่ารถ900กว่าบาท แล้วก็ แกก็เป็นคนไทยนะแกไปเปิดร้านอยู่แถวหลวงพระบางว่ะ
นี่แถวรถเชียงรายก็มี หลวงพระบางเชียงราย
ครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามครับลองมาทำดูครับเมนูนี้อร่อย เนื้อเสือร้องไห้นี่มันถ้าเป็นโคขุนเนื้อหอมนี่หอมมากเลยนะครับ ไปเพิ่งเข้ามาดูมาอย่าลืมกด Subscribe นะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นนะครับ แล้วก็มาเป็นเพื่อนผมได้ทาง Facebook คลิป Facebook จะอยู่ใต้ของคลิปนี่นะครับลิงก์ Facebook จะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ลุงเด่นขอตัวกินต่อกันครับ
เข้าใจแล้วนะ